ตอนนี้คือถ้าทรัมป์ไฟเขียวเนี่ยทรัมป์คือจอมทัพ ถ้าทรัมป์ไฟเขียวระเบิดเนี่ยลงที่อิหร่านแน่ ถ้าทรัมป์เลือดเย็น ทรัมป์จะทิ้งระเบิดนี้ลงไปที่โรงงานนิวเคลียร์ใต้ภูเขาใต้ดินของอิหร่านเนี่ยแหละ แต่ถ้าเลือดเย็นยิ่งไปกว่านั้นคือเขาต้องปฏิบัติการนั้นโดยที่ไฟเขียวให้อิสราเอลเดินหน้า
عرض
ในการบุกเข้าไปในลักษณะที่ต้องการเปลี่ยนแปลงผู้นำสูงสุดด้วยในขณะเดียวกัน
سلام دارم. شهادت سرداران و دانشمندان عزیز
นั่นคือภารกิจรวมทั้งหมดที่อเมริกาผมคิดว่าลึกๆอยากที่จะทำ สำเร็จในรอบนี้ให้สิ้นซาก
تعدادی از مردم غیر.
ปัญหาคือว่าเมื่อมีทัศนคติอย่างนี้เข้ามาแล้วเนี่ยมันถอดเมล็ดพันธุ์ทางความคิดนี้ออกไปจากฝ่ายความมั่นคงในสหรัฐยากละ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่างานนี้ไม่มีหรอกสงครามโลกครั้งที่ สาม เพราะว่ารัสเซียเพลี่ยงพล้ำจากสถานการณ์ที่ยูเครน จีนก็ไม่เข้ามาช่วยอิหร่านหรอก และอิหร่านก็จะตอบโต้ไม่ได้หนักหน่วงสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นงานนี้คืออิหร่านเนี่ยเละเละฮะ ในบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ถูกใช้โจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านที่ผ่านมายังคงมีอีกสิ่งหนึ่ง ที่ยังไม่ถูกใช้และอยู่เหนือการครอบครองของอิสราเอล และนั่นก็คือระเบิด ซึ่งเอาไว้ใช้ในการเจาะอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ ระเบิดนี้มีชื่อว่า เอ็ม โอ พี เอ็ม โอ พี เนี่ยมีชื่อว่า จี บี ยู ห้าเจ็ด เอ ทับ บี นะฮะ ซึ่งเป็นระเบิดทำลายบังเกอร์หรือเขาเรียกว่า bunker buster คือพูดง่ายๆพอทิ้งระเบิดประเภทนี้ลงไปทีนึงเนี่ยมันทะลุทะลวงเข้าไปในใต้แผ่นดินนะฮะ ก็มีสหรัฐอเมริกาซึ่งถือครองเป็นเจ้าของระเบิดประเภทนี้ อาวุธชนิดนี้มีวิถีซึ่งแม่นยำและมีน้ำหนัก สามหมื่น ปอนด์ สามหมื่น ปอนด์คือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กิโลกรัม สามารถเจาะทะลุเข้าไปในโรงงานฟอร์โด ซึ่งเป็นโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านได้ ซึ่งอิสราเอลเขาขอให้อเมริกามาใช้ ทรัมป์เขาหลีกเลี่ยงอยู่ แต่ว่าไม่แน่ ตอนนี้เริ่มไม่แน่ศูนย์เสริมสมรรถนะเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ใต้ดินของอิหร่านอยู่ที่ฟอร์โด ซึ่งระเบิดเนี้ยอิหร่าน ถ้าโดนเนี่ยนะฮะโรงงานเนี่ยก็ก็พัง จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายังไม่อนุญาตให้อิสราเอลนั้นเข้าถึงระเบิดทรงพลานุภาพดังกล่าว แต่ระเบิดชนิดนี้คืออะไร ความท้าทายเป็นอย่างไร จะถูกนำมาใช้งานอย่างไร บี บี ซี ข้อสรุป จากข้อมูลของรัฐบาลสหรัฐระเบิดประเภทนี้ จี บี ยู ห้าเจ็ด เอ บี คืออาวุธเจาะทะลวงขนาดใหญ่ ที่มีความสามารถในการโจมตีบังเกอร์และอุโมงค์ที่ถูกฝังลึกและมีความแข็งแกร่งด้วยขนาดความยาว หก เมตร เชื่อกันว่าระเบิดดังกล่าวสามารถเจาะทะลุพื้นผิวได้ประมาณ สองร้อย ฟุตนะฮะ สามารถเจาะทะลุพื้นผิวได้ประมาณ สองร้อย ฟุต สองร้อย ฟุตคือ หกสิบเอ็ด เมตร มันทะลุพื้นผิวโลกเข้าไปประมาณ หกสิบเอ็ด เมตร ก่อนที่จะระเบิด นอกจากนี้ยังสามารถทิ้งระเบิดหลายลูกติดต่อกันได้เพื่อให้เจาะพื้นผิวลงไปเรื่อยๆในการระเบิดแต่ละครั้ง ระเบิดประเภทนี้เนี่ยถูกผลิตขึ้นโดยบริษัท Boeing นะฮะ โอ้ ขอแวะมาด่า Boeing นิดนึง ทำเครื่องบินไม่เก่งแต่ทำระเบิดเก่ง มิน่าล่ะว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยต้องซื้อเครื่องบินของคุณ เข้าใจละ ผมเข้าใจละนะฮะ ผมเห็นใจนะตัวแทนจำหน่ายบริษัท Boeing ในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เวลาผมต้องด่า Boeing เพราะว่า Boeing Headquarter ที่นู่นนะมันสมควรโดนด่า ที่คุณผลิต Bunker Buster Bomb เนี่ยนะฮะมันโอ้โห สุดยอด ที่คุณประกอบ Dreamliner มันไม่เห็นสุดยอดเลย เอาละอย่างไรก็ดีระเบิดประเภทนี้เนี่ยถูกผลิตโดยบริษัท Boeing และยังไม่เคยถูกใช้ในการสู้รบจริง ถ้าว่ามันถูกทดสอบที่ศูนย์ทดสอบขีปนาวุธ White Sands Missile Range ซึ่งเป็นพื้นที่ทดสอบทางทหารของสหรัฐในมลรัฐนิวเม็กซิโก มันทรงพลังยิ่งกว่าระเบิดแรงอัดขนาดยักษ์หรือ Massive Ordnance Air Blast หรือ เอ็ม โอ เอ บี ซึ่งอันนั้นน้ำหนัก สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ปอนด์หรือประมาณ เก้าพันแปดร้อย กิโลกรัม โอ้โห อันนั้นเนี่ยชื่อว่า Mother of all bombs นะฮะ แต่ Mother of all bombs เนี่ยยังเล็กกว่า Bunker Buster นี้ Bunker Buster นี้ สามหมื่น ปอนด์ Mother of all bombs ซึ่งแค่นั้นก็พอแล้ว เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าจะทำลายฟอร์โดหรือฟอร์ดาวเนี่ย Mother of all bombs สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ปอนด์ ซึ่งถูกใช้ในการสู้รบที่อัฟกานิสถานในปี สองพันสิบเจ็ด กองทัพอากาศสหรัฐใช้ความพยายามอย่างมากในการประดิษฐ์อาวุธ ในการสร้างอาวุธที่มีขนาดใกล้เคียงกับระเบิด Mother of all bomb แต่ด้วยประจุการระเบิดถูกบรรจุอยู่ในปลอกโลหะที่แข็งมากทำให้ผลลัพธ์ที่ได้คือระเบิดเจาะอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ที่ชื่อ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด เอ บี ปัจจุบันมีเพียงเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบอำพรางตัวหรือ Stealth Bomber รุ่น บี สอง Spirit ของสหรัฐเท่านั้น ที่สามารถตั้งโปรแกรมให้สามารถทิ้งระเบิดประเภท เอ็ม โอ พี นี้ได้ ซึ่งระเบิดเครื่องบินที่มักจะถูกเรียกว่า บี สอง นี้ผลิตโดยบริษัท Northrop Grumman และเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ล้ำล้ำสมัยที่สุดนะในคลังสรรพาวุธของกองทัพอากาศสหรัฐ จากข้อมูลของบริษัทผู้ผลิตเครื่องบิน บี สอง สามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้ สี่หมื่น ปอนด์ คือเครื่องบินเนี่ยมันรับน้ำหนักเอาบรรบรรบรรจุเนี่ยบรรทุกบนเครื่องบินได้ สี่หมื่น ปอนด์ แล้วระเบิดลูกนี้มันปาเข้าไป สามหมื่น ปอนด์นะฮะ อย่างไรก็ตามกองทัพอากาศสหรัฐระบุว่าเขาประสบความสำเร็จในการทดสอบเครื่องบินดังกล่าว ให้รับน้ำหนักระเบิดทำลายบังเกอร์ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด เอ บี สอง ลูกได้ ซึ่งมีน้ำหนักรวมกันถึง หกหมื่น ปอนด์ด้วยซ้ำงั้นแสดงว่า เครื่องบินรุ่นล่าสุดมัน มันรับได้มากกว่าแค่ สี่หมื่น ปอนด์โอเค เครื่องบินที่ทิ้งระเบิดหนัก พิสัยไกลลำนี้มีระยะบินได้ถึง เจ็ดพัน ไมล์นะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยด้วยซ้ำสามารถบินได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ และนั่นก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย กิโลเมตร ด้วยการเติมเชื้อเพลิงทางอากาศเพียงหนึ่งครั้งก็พอแล้วก็บินได้ระยะนั้น ทำให้มันสามารถบินไปถึงแทบทุกจุดของโลกภายในไม่กี่ชั่วโมง หากนำระเบิดประเภทนี้มาใช้ในการต่อต้านศัตรูที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่อย่างอิหร่าน เครื่องบินทั้งทิ้งระเบิด บี ทู ก็น่าจะถูกใช้ร่วมกับอากาศยานอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะสามารถใช้เครื่องบินขับไล่แบบอำพรางตัว เอฟ ยี่สิบสอง ในการทำลายระบบป้องกันของศัตรู ตามด้วยโดรนเพื่อประเมินความเสียหายและตัดสินใจว่าต้องการมีการโจมตีเพิ่มเติมขึ้นหรือไม่ ศาสตราจารย์โรเจอร์สคนนี้เขาประเมินว่าสหรัฐอเมริกาเองก็มีจำนวนระเบิด เอ็ม โอ พี เหล่านี้อย่างจำกัดก็ไม่ได้มีเยอะ อาจจะมีคลังระเบิดที่สามารถใช้มาปฏิบัติการได้ประมาณ สิบ ลูกนะฮะ หรือรวมทั้งหมดอาจจะไม่เกิน ยี่สิบ ลูก ระเบิด เอ็ม โอ พี นี้จะถูกนำมาใช้เพื่อจัดการกับอิหร่านหรือไม่นะฮะ ก็ตอนนี้ก็แล้วแต่มุมมองตอนนี้คือถ้าทรัมป์ไฟเขียวเนี่ย ทรัมป์คือจอมทัพ ถ้าทรัมป์ไฟเขียวระเบิดเนี้ยลงที่อิหร่านแน่ ถ้าทรัมป์เลือดเย็น ทรัมป์จะทิ้งระเบิดนี้ลงไปที่โรงงานฟอร์โดนะฮะ โรงงานนิวเคลียร์ใต้ดิน ใต้ภูเขาใต้ดินของอิหร่านเนี่ยแหละ แต่ถ้าเลือดเย็นยิ่งไปกว่านั้นคือเขาต้องปฏิบัติการนั้นโดยที่ไฟเขียวให้อิสราเอลเดินหน้าในการบุกเข้าไปในลักษณะที่ต้องการเปลี่ยนแปลงผู้นำสูงสุดด้วยในขณะเดียวกัน นั่นคือภารกิจรวมทั้งหมดที่อเมริกาผมคิดว่าลึกๆอยากที่จะทำสำเร็จในรอบนี้ให้สิ้นซาก ปัญหาคือว่าเมื่อมีทัศนคติอย่างนี้เข้ามาแล้วเนี่ยมันถอดเมล็ดพันธุ์ทางความคิดนี้ออกไปจากฝ่ายความมั่นคงในสหรัฐยากละ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่างานนี้ไม่มีหรอกสงครามโลกครั้งที่สาม เพราะว่ารัสเซียเพลี่ยงพล้ำจากสถานการณ์ที่ยูเครน จีนก็ไม่เข้ามาช่วยอิหร่านหรอก และอิหร่านก็จะตอบโต้ไม่ได้หนักหน่วงสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นงานนี้คืออิหร่านเนี่ยเละเละฮะ แล้วสู้ยาก สู้ยากในเมื่อถ้าถ้าถ้าอเมริกากระโดดเข้ามาเต็มๆนะฮะ ถ้าแค่นี้แล้วไม่เจอ Bunker Buster Bomb แล้วก็ไม่เจอ Assassination ก็ยังอยู่ไปได้เรื่อยๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนี้มีความชอบธรรมนะฮะ อเมริกาไม่ได้มีความชอบธรรมที่จะทำอะไรทั้งหมดนี้เลยกับอิหร่าน แต่ว่าศักยภาพของยุทโธปกรณ์ของของเขาเนี่ยมันอยู่ในระดับซึ่งสร้างความพังพินาศได้สูงมากนะฮะ ฟอร์โดคือโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์แห่งที่สองของอิหร่าน นับจากโรงงานนาธาน ซึ่งเป็นโรงงานเสริมสมรรถนะทางนิวเคลียร์ ก็เป็นโรงงานยูเรเนียม enrichment นั่นแหละนะฮะ หลักของประเทศเขาเขามีที่นาธานแล้วมีที่ฟอร์โด โรงงานที่ฟอร์โดเนี่ยถูกสร้างขึ้นภายในภูเขาใกล้กับเมืองกอมนะฮะ เมืองกอมซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเตหะรานไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ หกสิบ ไมล์ ก็คือ เก้าสิบห้า กิโลเมตร เชื่อกันว่าการก่อสร้างเริ่มขึ้นประมาณ สอง ปี สองพันหก แล้วก็เริ่มเปิดดำเนินการจริงในปี สองพันเก้า นะฮะ ใช้เวลา สาม ปีในการก่อสร้าง อยู่ห่างจากเตหะรานไปประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตร ก็ไม่ห่างมากนะ ก็ไม่ห่างมากนะฮะ ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่รัฐบาลอิหร่านเนี่ยยอมรับ การมีอยู่ของโรงงานนี้ต่อสาธารณะด้วยนะครับ คือเขาเปิดแล้วก็เขาก็บอกนะฮะ นอกจากโรงงานฟอร์โดจะถูกฝังอยู่ใต้ชั้นหินและดินลึกลงไปประมาณ แปดสิบ เมตรแล้ว ยังมีรายงานว่าโรงงานแห่งนี้ได้รับการปกป้องโดยระบบขีปนาวุธปล่อยจากพื้นสู่อากาศได้หรือ Surface to Air Missile System ของอิหร่านและรัสเซียด้วย ถ้าเกิดต่ำต่ำลงไปใต้ดินประมาณ แปดสิบ เมตรเนี่ย ระเบิด Bunker Buster น่าจะมีผลแรงพอที่จะทำลายได้ เพราะมันทะลุลงไป หกสิบเอ็ด เมตร ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไอ เอ อี เอ นะฮะหน่วยงานสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศเนี่ยตรวจพบอนุภาคยูเรเนียมที่ถูกเสริมสมรรถนะจนมีความบริสุทธิ์ แปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใกล้เคียงกับเกรดของอาวุธ ในโรงงานแห่งนี้ ส่วนอิสราเอลก็เคยระบุว่าเป้าหมายของการโจมตีอิหร่าน ก็เพื่อจำกัดขีปนาวุธและโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งเขาอธิบายว่าเป็นภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของอิสราเอล การปฏิบัติการทั้งหมดนี้จะเสร็จสมบูรณ์ได้คือต้องกำจัดฟอร์โดนะครับนี่คือในมุมมองของทูตอิสราเอลประจำสหรัฐที่ให้สัมภาษณ์ Fox News ตัวเปลี่ยนเกมแม้ว่าอิสราเอลจะโจมตีทางอากาศต่อสถานที่ทางนิวเคลียร์ของอิหร่านเมื่อไม่นานมานี้ แต่เขาต้องการบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับการเป็นระเบิด เอ็ม โอ พี ในการทำให้สิ่งที่พวกเขาไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง รายละเอียดท่านผู้ชมอ่านต่อได้นะครับในรายงานของ บี บี ซี ชิ้นนี้ คือพูดง่ายๆคือก่อนหน้านี้ที่เคยใช้ในอัฟกานิสถานในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันคือระเบิดซึ่งมีชื่อว่า Mother of all Bombs นะฮะ ระเบิดซึ่งมีชื่อว่า Mother of all Bombs เนี่ยเป็นระเบิดซึ่งมีน้ำหนักประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ ซึ่ง Mother of all Bombs เนี่ยเป็นระเบิดซึ่งมีชื่อ ว่า Massive Ordnance Air Blast หรือ เอ็ม โอ เอ บี แต่อันเนี้ยมันใหญ่กว่าไอ้ Bunker Buster เนี่ยมันใหญ่กว่าอีก มันเป็นระเบิดซึ่งมีชื่อเล่นว่า เอ็ม โอ พี Bomb ซึ่ง เอ็ม โอ พี Bomb เนี่ยย่อมาจาก Massive Ordnance Penetrator คือทะลุทะลวงเข้าไป ได้ หกสิบเอ็ด เมตรใต้ดินนะครับ ซึ่งก็น่ากังวลอยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมคิดว่าความที่สหรัฐอเมริกาและอิสราเอลพยายามที่จะบอกว่ามีสิทธิ์ในการใช้ระเบิดนี้ เพียงเพราะว่าอิหร่านอาจจะมีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยมันเป็นข้ออ้างซึ่งไร้เหตุผล แปลว่าต่อให้เขาใกล้เคียงที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเขาก็จะมีในสิ่งที่สหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนั้นมีอยู่ทั้งคู่ เขาไม่ได้ไปคว้ามาในสิ่งที่สหรัฐอเมริกาและอิสราเอลไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าโลกใบนี้มันเท่าเทียมกันจริงๆ อิหร่านก็มีสิทธิ์ที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์ การที่เขาจะมีอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งเขายังไม่ได้มีด้วยซ้ำนะ แต่ว่าสมมติว่าเขาจะมีเนี่ย มันไม่ได้เป็นเหตุผลให้อเมริกาและอิสราเอลมีสิทธิ์ในการทำลายประเทศเขา หรือเปลี่ยนอำนาจทางการปกครอง คือถ้าจะใช้ logic แบบนี้เนี่ยผมก็ต้องใช้ logic ว่าอ่ะแล้วประเทศต่างๆ ซึ่ง มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่แล้วอะ ก็ควรจะถูก bunker buster เหมือนกันหรือเปล่าล่ะ คุณเล่นมีก่อนไงแล้วก็ไม่ให้คนอื่นมี มันแฟร์ไหมมันไม่แฟร์ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าผมพูดเช่นนั้น ก็ไม่ได้แปลว่าอิหร่านจะชนะ ฝ่ายซึ่งมีความชอบธรรมเนี่ยไม่ได้ชนะในกรณีนี้ ฝ่ายซึ่งมีกำลังเหนือกว่าชนะ และมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ในโลกของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ